เคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาอกหัก เราถึงไม่ได้แค่รู้สึกเศร้า แต่มันกลับเจ็บ เจ็บเหมือนมีใครเอามีดมากรีดกลางอก หรือบางคนบอกว่ามันทรมานเหมือนโดนรถชนเข้าอย่างจัง ทั้งที่ร่างกายเราก็ไม่ได้มีบาดแผลตรงไหน ไม่มีกระดูกส่วนใดหัก แต่ทำไมระบบแจ้งเตือนความเสียหายในร่างกาย ถึงแผดเสียงเตือนว่าอันตรายระดับสูงสุด วันนี้เราจะวางนิยายรักลง แล้วสวมหมวกวิศวกร มุดลงไปดูแผงวงจรความเจ็บปวดในสมองกันครับ เราจะไปไขปริศนาว่าทำไมระบบประมวลผลของมนุษย์ ถึงแยกไม่ออกระหว่างคำบอกเลิกกับบาดแผลฉกรรจ์ และทำไมร่างกายถึงสั่ง Overdrive จนหัวใจแทบหยุดทำงาน
ลองนึกภาพว่าสมองเราคือหน้าจอเตือนภัยในห้องควบคุมครับ ปกติเวลาเราเจ็บตัว เช่น เดินเตะขอบโต๊ะ หรือโดนมีดบาด สมองมันจะทำงาน 2 ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรก จอมอนิเตอร์จะโชว์จุดสีแดงบอกว่า เฮ้ย เจ็บที่นิ้วก้อยนะ ขั้นตอนที่ 2 มันจะเปิดลำโพงแผ่เสียงดังลั่นว่า โอ้ยทรมานจังโว้ย เพื่อให้เรารีบก้มลงไปดูแผล แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่คุณอกหัก หรือดูรูปแฟนเก่าเนี่ย ขั้นตอนแรกมันข้ามไปเลยครับ เพราะไม่มีแผลที่ตัวจริงๆ แต่ลำโพงในขั้นตอนที่ 2 นี่สิ มันดันแผ่เสียงดังลั่นเหมือนตอนที่คุณโดนน้ำร้อนลวกเป๊ะ พูดง่ายๆก็คือ สมองเรามันโดนหลอกครับ มันแยกไม่ออกว่าไอความรู้สึกจุกหรือเศร้าในใจเนี่ย มันต่างจากแผลสดตรงไหน พอมันเห็นความเสียใจพุ่งปรี๊ดขึ้นมา มันเลยนึกว่าร่างกายกำลังได้รับบาดเจ็บสาหัส มันเลยสั่งการส่งความเจ็บปวดออกมาเต็มสปีด เหมือนมีใครเอาค้อนมาทุบหน้าอกคุณจริง ๆ ถามว่าทำไมสมองต้องใจร้ายขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะธรรมชาติเขากลัวเราจะตายครับ ในสมัยก่อน การถูกทิ้งหรือโดนไล่ออกจากกลุ่ม มันน่ากลัวพอๆกับการโดนเสือขบ สมองเลยต้องสร้างความเจ็บปวดปลอมๆขึ้นมา เพื่อเตือนเราให้ดังที่สุดว่าทำอะไรสักอย่างสิ แกกำลังจะเสียคนรักไปนะ สรุปง่ายๆก็คือ ที่เรารู้สึกเจ็บอกเหมือนใจจะขาดเวลาอกหักเนี่ย มันไม่ใช่เราคิดไปเอง แต่มันคือลำโพงเตือนภัยในสมองที่มันเปิดเสียงดังสุดเพดาน เพราะมันนึกว่าเรากำลังบาดเจ็บหนัก ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว มันคือแผลในใจ แค่นั้นเองครับ ลองนึกภาพว่าความรักมันคือช็อกโกแลตหรือของหวานจานโปรดครับ 1. สมองเราคือคนติดยา เวลาเรารักกับใครสักคน สมองจะแอบฉีดสารความสุขออกมาให้เราฟรีๆทุกวัน เหมือนเราได้กินขนมหวานที่อร่อยที่สุดในโลกตลอดเวลา จนสมองเรามันเสพติดไปแล้วโดยไม่รู้ตัวครับ แต่พอเลิกกันปุ๊บ เหมือนอยู่ดีๆ มีคนมาแย่งจานขนมไปจากมือ แล้วทุบมันทิ้งต่อหน้า สมองคุณจะเกิดอาการลงแดงทันทีครับ มันจะกระวนกระวาย มันจะหิวโหยสารความสุขตัวเดิมจนอยู่ไม่สุข 2. กลไกการส่องคือการแอบกินน้ำตาล นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราชอบเข้าไปส่อง Facebook หรือเปิดดูรูปเก่าๆ ทั้งที่ดูแล้วก็นั่งร้องไห้ ในทางสมองการได้เห็นหน้าเขาแค่เสี้ยววินาที มันเหมือนเราแอบหยิบเศษขนมที่ตกพื้นมากินครับ แม้มันจะน้อย แต่มันช่วยให้สมองหายอยากได้นิดหนึ่งในช่วงสั้นๆ แต่มันทำให้คุณเลิกไม่ได้สักที เพราะคุณยังป้อนน้ำตาลให้สมองอยู่เรื่อยๆ วงจรมันเลยไม่จบครับ 3. วิธีแฮ็กให้ move on ได้จริง ถ้าเรามองว่าอกหักคืออาการหักดิบ วิธีแก้ก็ต้องเหมือนคนเลิกยาครับ ไม่ต้องสั่งให้ใจหยุดรัก เพราะยิ่งสั่งสมองยิ่งคิดถึง เหมือนสั่งว่าอย่าคิดถึงช้างสีชมพู เราก็จะเห็นช้างทันที ตัดการป้อนสาร ต้องใจแข็งไม่ส่อง ไม่ดู เพื่อให้สมองมันค่อยๆ ลืมรสชาติของหวานจานนั้นไปเองครับ หาน้ำหวานตัวใหม่ ไม่ได้บอกให้รีบมีแฟนใหม่นะครับ แต่ให้ไปทำกิจกรรมที่ชอบ ออกไปเจอเพื่อน หรือกินของอร่อยๆ เพื่อให้สมองได้รับสารความสุขจากทางอื่นมาทดแทนบ้างครับ สรุปง่ายๆก็คือ ที่เรายังลืมไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราใจปลาสิวครับ แต่มันเป็นเพราะสมองเรากำลังลงแดง วิธีรักษาที่ดีที่สุด คือต้องหยุดส่อง แล้วหาอะไรใหม่ๆ มาหลอกล่อสมองให้มันไปสนใจทางอื่นแทน เดี๋ยวเครื่องยนต์ในหัวเราก็จะค่อยๆ รีเซ็ตตัวเองกลับมาปกติได้เองครับ
แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของเครื่องจักรมนุษย์ คือเรามีระบบที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถในการเดินสายไฟใหม่ครับ ในวันที่คุณอกหัก สมองคุณอาจจะดูเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ติดค้างอยู่กับไฟล์ขยะที่ลบไม่ออก แต่วันเวลาที่ผ่านไปโดยที่คุณไม่กลับไปส่องหรือป้อนน้ำตาลให้มัน สมองจะค่อยๆ รับรู้ว่าไฟล์นี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป มันจะเริ่มลบฉากที่เคยเจ็บปวดทิ้ง และสร้างเส้นทางความสุขใหม่ๆ ขึ้นมาแทน การอกหักจึงไม่ใช่เครื่องยนต์พัง แต่มันคือการบังคับอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งใหญ่ครับ แม้ช่วงแรกระบบจะรวน จะค้าง หรือทำงานช้าไปบ้าง แต่สุดท้ายคุณจะได้ระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นใหม่ที่เข้มแข็งและฉลาดกว่าเดิมแน่นอน หวังว่าเรื่องราวของลำโพงเตือนภัยและอาการลงแดงในวันนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆมองเห็นภาพว่าทำไมเราถึงเจ็บ และเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นนะครับ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงหักดิบ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวระบบก็รีเซ็ตตัวเองได้ ถ้าชอบการแงะระบบร่างกายแบบเพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ไปแงะระบบไหนอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำไมเราถึงจำเรื่องน่าอายได้ไม่ลืม หรือทำไมเราถึงชอบนอนดึกทั้งที่รู้ว่าจะเพลีย เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาเล่าให้ฟังแน่นอน สำหรับวันนี้ปิดหน้าจอแล้วไปหาน้ำหวานดีๆ ให้สมองกันนะครับ สวัสดีครับ